สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ สร้างกระดาษเตือนความจำนะครับบน Desktop ในเครื่องของเรานะครับ โดยใช้โปรแกรม Sticky Note นะครับ บางท่านอาจจะต้องการใช้งานนะครับอย่างอย่างตัวอย่างผมมีโน้ตนะครับ ที่ต้องใช้เตือนความจำนะครับ ว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันมันก็จะเป็นคล้ายๆกับกระดาษสีที่เราติดนะครับนะติด ที่เราเขียนแล้วก็ติดนะครับแต่มันจะเป็นการติดที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์แทนนะครับ วิธีการใช้งานทำยังไงครับในตัวอย่างนะครับที่ผมเป็น Sticky Note นะครับของของของตัวเองนะครับ วิธีการทำก็ให้ท่านไปที่ช่องค้นหานะครับตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรมนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่มันมีอยู่แล้วใน Windows สิบ นะครับนะก็ สามารถที่จะเอาเอามาใช้งานได้นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ พิมพ์ Sticky Note นะครับ S T I นะครับเนี่ยชื่อโปรแกรมมันนะครับเป็นแอปแอปหนึ่งนะครับหรือแอปหนึ่งนะครับ แอป Sticky Note นะครับท่านก็คลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไปนะมันก็จะเป็นหน้าตาตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ทำอะไรมั่งนะครับนะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับนะ ตัวนี้ก็คือการเพิ่มนะครับนะเพิ่มโน้ตเข้าไปนะครับนะเดี๋ยวผมลองปิดโน้ตก่อน เดี๋ยวลอง delete โน้ตก่อนนะครับ delete ไป คลิกเข้าไปนะครับ พิมพ์ sticky note นะครับ แล้วก็ทำคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีโน้ตขึ้นมาให้นะครับขึ้นมาให้ ตัวนี้นะครับ ทีนี้วิธีการเพิ่มท่านก็คลิกนะครับนะเพิ่ม Sticky Note นะครับเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับนะ พอเพิ่มตัวนี้เข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะมี หน้าต่างขึ้นมาให้ท่านเขียนโน้ตนะครับนะเขียนโน้ต ก็เขียนลงไปเลยครับนะ วันนี้ ไป อบรม ที่ขอนแก่น ก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แถบนี้ก็จะเป็นแถบที่เราใช้ในการ format นะครับนะ format ตัวหนังสือนะครับ เช่นผมต้องการที่จะใส่ ตัวหนานะ ตัวเอียงนะครับนะ หรือขีดเส้นใต้นะครับนะหรือขีด ตัวนี้คั่นก็ได้นะครับ ว่าทำอะไรไปบ้างแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เช่นตัวนี้ก็อาจจะใช้ในกรณีเรามีกิจกรรมหลายๆอัน เช่นนะครับ เช่น หรือกิจกรรมไหนที่เราใช้แล้วนะครับนะทำงานไปแล้วนะครับ ก็อาจจะ ตัวนี้ขีดตัวนี้ค่านะครับนะ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ขีดตัวนี้ค่านะครับ ว่าทำไปแล้วนะครับก็จะเหลืออันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ใช้ในการ คล้ายๆกับเป็น bullet นะครับนะลองดูนะครับเนี่ยครับเป็น bullet นะทำเป็น bullet นะครับ คลิกลงมาก็จะเป็น bullet เข้ามานะครับนะ bullet เข้ามานะ ก็พิมพ์ไปนะครับนะ ทำตัวไหนเสร็จก็ ขีดตัวนี้คั่นนะครับทำไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับที่เราสามารถที่จะ add เข้ามานะครับในในโน้ตนั้นๆได้นะครับ ก็คลิกนะครับนะลองคลิกดูนะครับ ก็จะมีไปให้เลือกรูปภาพนะครับนะเช่นผมต้องการที่เอาภาพนี้เข้ามาก็คลิกแล้วก็เลือก Open นะครับนะ ก็จะมีภาพเข้ามานะครับนะภาพเข้ามา ตัวนี้ก็ขยายใหญ่ได้นะครับนะ ขยายใหญ่ได้นะครับ ปรับเล็กได้ขยายใหญ่ได้นะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มโน้ตเข้ามานะครับหากเราต้องการเพิ่มเพิ่มโน้ตเข้ามาอีกนะครับ ก็คลิกตัวนี้นะครับนะคลิกตัวนี้ เช่นต้องการที่จะเพิ่มโน้ตเข้ามาอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ก็คลิกนะครับนะมันก็จะสร้างแผ่นใหม่ขึ้นมานะครับนะแผ่นใหม่ขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้อีกนะ นะครับ เพิ่มเข้าไปได้อีก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปิดนะครับปิดแผ่นโน้ตที่อยู่ใน Desktop นั้นๆนะครับนะก็ปิดนะครับนะ ส่วนจุดไข่ปลาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เป็นเมนูนะครับในการใช้งานนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ มันก็จะเป็นตัว ที่เราใช้ในการเลือกสีของโน้ตนะครับนะเช่นผมอาจจะใส่ตรง โน้ตมันเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับนะก็ คลิกได้นะครับ สีเขียวนะก็ติ๊กได้นะครับ บางคนอาจจะใช้ส่วนนี้ในการจัด ลำดับความสำคัญนะครับของโน้ตก็ได้นะครับสีเหลืองสำคัญมากนะ สีชมพูก็รองลงมาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ หากต้องการที่จะ delete note ก็ จะมีตัวนี้นะครับนะ delete note ก็ลบไปเลยก็ได้นะครับนะลบไปเลยก็ได้นะครับ แต่เนี้ยเวลาเราเปิดเครื่องคอมขึ้นมานะครับ มันก็จะมีโน้ตที่เราติดไว้นะครับ เป็นการเตือนเตือนความจำว่า เราจะทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ตัวเนี้ยในในส่วนของโปรแกรมมันนะครับ มันก็จะเก็บ มันก็จะเก็บโน้ตเข้ามานะครับนะเข้ามาในในโปรแกรมไว้นะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับนะสังเกตว่าเวลาเราคลิกเข้ามานะครับนะมันจะมีโน้ตเพิ่ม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 เข้ามานะครับนะเพิ่มเข้ามานะ ในในส่วนนี้เราก็สามารถที่จะลบออกได้นะครับนะลบโน้ตออกได้นะ ลอง ตัวนี้นะครับคลิกตัวนี้ เปิดโน้ต delete note นะครับนะ delete ออก ตัวนี้ไม่เอาก็คลิก delete note นะตัวนี้ไม่เอาก็ delete note นะครับ ให้มันเหลืออันเดียวนะครับ อย่างเงี้ยลักษณะนี้ก็ได้นะครับนะ เสร็จแล้วก็ปิดโปรแกรมออกไปนะครับนะตัวโปรแกรมมันก็จะชุดลอยอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะให้เราเห็นว่าเออมันมีอะไรสำคัญนะนะแล้วก็ไปตามกิจกรรมที่เราโน้ตไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ บางท่านอาจจะ ลืมบ่อยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ใช้กระดาษนะครับที่เป็นกระดาษอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะเป็นกระดาษเตือนความจำนะครับในคอมพิวเตอร์โดยใช้โปรแกรม Sticky Note นะครับใน Windows สิบ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับนะก็จะได้ประโยชน์เยอะนะครับพอสมควรนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ